โอเคครับ ก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ 3 นะครับสำหรับเกม Ro2 ใน CloseBeta นะครับ ยังไม่ open beta นะครับ เราก็เล่น part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายนะครับ เนื่องจากผม โอ้โห เหนื่อยครับสำหรับเกมนี้ เหนื่อยจริงๆ โอเคฮะเราก็ไปกันต่อเลย เฮ้ย อะไรวะ กูอยู่ตรงนี้ ถึงขั้นงงครับ งงครับ งงสองตัวแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย คือมันไปยังไงอ่ะ มันจะต้องไปยังไงอะสถานที่แห่งนี้ เข้าไปในนี้เหรอ หรือเข้าไปในนี้อ่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไปยังไงวะ เจอภารกิจนี้กูโดนสตันนะ ไม่รู้จะไปยังไง เฮ้ย แน่ กูเห็นอะไรแวบๆนะตรงนี้ มันคือประตูมิติอะ เฮ้ย ว่ายน้ำได้ด้วย โอ้โห Amazing Made in Thailand นะฮะ โอ้โห เยี่ยมอะ เอาเข้าในประตูมิติไปแล้ว ฮะ เฮ้ย อย่าบอกว่าเป็นดันเจียนฮะ อย่าบอกนะ ว่ามันใช่อ่ะ
Looking for me?
เยี่ยม รับภารกิจแล้ว เอา คนร้ายอย่าแจมันดิ เอา อ๋อ ไม่เป็นไรอ่ะ เฮ้ย ใครตีวะ เอาทำไมไม่โจมตีวะ เอาไม่ได้เสียด้วย วีแลกแลกแลก แลกหรือหลุด ชวบ ครบแล้วภารกิจกู โอ้โห
Is there something I can help you with?
เยี่ยม ทำอะไรอยู่เนี่ย สืบสวนใครครับ เราต้องไปสืบสวนใครเนี่ย เจ้าลูกกลมๆนี้คืออะไร โอเค อ้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ออกกลับเลย อ๋อ หลงมาเรื่อยๆนะตอนนี้ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ part นี้สำหรับ part นี้ part ที่3นะครับ ผมกะว่ามันจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะเนี่ย คือว่าจะไปเล่นตอน Open Beta อีกครั้งนะฮะ เอาเก็บดิ ตบกูแรงไง เราได้อะไรใหม่มามั่งฮะ เราต้องหาของใหม่ใส่ โอเค ชิ้นนี้เลย เฮ้ย เรียบร้อย ไป ลุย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  โอ้ ทำไมเยอะจังวะ อะไรนะ กูเคลียร์ดันเจียนแล้วเหรอ แล้วเราต้องไปไหนเนี่ย เคลียร์แล้วกูต้องไปไหนวะโอเคครับกูเจอแล้ว สถานที่ที่ต้องไป เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ใจเย็น แม่งโคตรใจร้อนเลยเธอ โคตรใจร้อนเลย โอ้โห ไม่ได้เลยนะเธอตัวเธอเนี่ย มาถึงก็จัดการเราแล้ว เฮ้ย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  นี่ กูจะอ่านสมุดบันทึก อย่าก่อกวน อย่าก่อกวนแม่สาวน้อย อ่านสมุดบันทึกเยี่ยม เอาทำไมไม่อ่านวะ เอาอ่านแล้วนี่วะ สมุดบันทึกมันหายไปไหนแล้ว แม่ง NPC มีเยอะเว้ย NPC มีเยอะมีเยอะ เฮ้ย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  กูว่าแล้วมันต้องวิ่งมาหากู แล้วสมุดบันทึกอยู่ไหนวะ อีกแล้วอีกแล้ว แม่ง อี เรียบร้อย อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้น ที่ไม่สามารถทำอะไรกับภารกิจนี้ได้ เนื่องจากช่องเก็บของท่านไม่พอนะ ต้องอ่านก่อน อ่านแล้วเราก็ทำการ เยี่ยม จากนั้นเราก็ต้องไปส่งภารกิจครับ ภารกิจเรายังไม่ได้ไปส่ง ชัวร์ชัวร์นี่คือดันเจียนใช่ไหมเนี่ย โอเค ได้แววครับ เรายังคงต้องเดินทางไปต่อไปนะฮะ คือ เอ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมกูใช้ skill ไม่ได้ โอ้ย อย่าโกงดิ ทีละคน ทีละคน อีกแล้ว อีกแล้ว เชื่อ เชื่อ โอเค เรียบร้อย แม่งเลย ลุย โอ้ นาย ภารกิจนายเป็นภารกิจสุดท้ายหรือเปล่า เย้ ไป ปราบหนึ่งตัวเลย โอ้ ไม่ บอสเลยเนี่ย บอสใช่ไหม กูขอตั้งหลักแป๊บ ขอให้กูทำใจแป๊บครับ โอเค ขอเวลาทำใจฮะ เราเปิดช่องไอเทม เรามีอะไรเราจะใช้ได้ เราต้องใช้ให้หมดฮะ กระเป๋าเรา4คัน คือ บอกไม่ถูกครับ ว่าจะทำยังไงดี เจอบอสแล้วเราจะอยู่ช้าได้ยังไง จัดไป ไอ้เหี้ย แน่นอนครับผมโกงครับผมเพิ่มเลือด บอสมึงไม่มีสิทธิ์เพิ่มเลือดรู้ไหม เราสามารถกดเลข9ได้แต่ทำไมกูไม่กดวะ เยสบอสเหลือครึ่งหลอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ชั่ว เรียบร้อย หายแก ช่องเก็บของเราไม่เคยที่จะ ว่างเลยนะ เราต้องเก็บนาฬิกานี้เผื่อเป็นไอเทมภารกิจนะ โอเคเราคุยภารกิจไม่ได้เลย
Justice with my sword, honor with my shield.
เลือกไอเทมแก เลือกมาแล้ว จากนั้นเราก็ ออกจากดันนะ โอเค ออกมาแล้วเราต้องไปไหน เฮ้ยกูมีแสงอะไรเนี่ยรอบตัวเนี่ย กูมีอ้าวหายไปแล้ว
What brings you here?
คุยกับโอเคออกด้านนอกฮะ